ไต้ฝุ่น ตากเพชรภาพหลุดว่อนควงนางเอกดังก่อนหน้านี้มีเพจชื่อดังเผยภาพหลุดของนักแสดงสาวมุกดา นรินทร์รัตน์กับนักแสดงหนุ่มไต้ฝุ่น ตากเพชรเพราะมีข่าวลือว่าทั้งคู่คบกันแต่บอกแฟนคลับว่าเป็นแค่พี่น้องทีมข่าวมีโอกาสได้คุยกับหนุ่มไต้ฝุ่นจึงให้เจ้าตัวเคลียร์ถึงเรื่องนี้ว่าความสัมพันธ์เราสนิทกันเป็นพี่น้องที่สนิทกันความสัมพันธ์เราเป็นเรื่องของอนาคตถามว่ามีลุ้นไหมเจ้าตัวตอบเลยว่ามีลุ้นแต่ขอให้โฟกัสที่งานเป็นหลักก่อนด้วยอายุของทั้งคู่ยังน้อยอยู่งานนี้ใครที่เป็นแฟนๆของคู่นี้ก็รอเตรียมฟังข่าวดีได้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ